มานี่มานี่ เอาเหรอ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  เอาเหรอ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  อืม ไปไหนจ๊ะ มานี่มานี่ มานี่ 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 เรียบร้อย ไปแล้วไปแล้ว รอดได้อย่างไร เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิว skin ของ zanis นะครับผมซึ่งเป็น skin แจกฟรีเนาะซึ่งความจริงก็แจกมานานแล้วแต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ zanis เลยเนาะซึ่งก็คือ skin นี้เนาะ
ด้วยหอกนี้เกียรติยศจะกลายเป็นของข้า
นี่จะเป็น skin นี้เนาะเป็น skin ของ zanis เนาะซึ่งเป็น skin แจกฟรีเนาะ จะไม่ได้ว่าแจก skin วันไหนละแต่ทุกคนน่าจะได้กันแล้วแหละเนาะ skin นี้ แล้วก็ถ้าอยากจะได้ป้ายของ skin zanis เนาะก็ต้องซื้อเนาะในราคา 129 คูปองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันยังมีขายอยู่หรือเปล่าเนาะหรืออาจจะมีขายแต่ไม่รู้ว่ามันลดราคาอยู่หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งผมซื้อมาในราคา 129 คูปองเนาะซึ่งผมจะทำการเปิดเนาะ นี่ได้มาแล้ว นี่ ก็คือป้ายประกาศของ zanis เนาะ และนี่ก็คือ rune item พลังแฝงที่ผมจะใช้ในเกมนี้นะครับผมซึ่งตามภาพเลยเนาะส่วน rune ผมใช้เป็น rune Raid Assassinate แล้วก็ Dragon Claw เนาะ10 เม็ดเนาะส่วน skill ก็เป็น skill ป่านี่แหละ เพราะว่าผมจะไปเล่นป่าเนาะเกมนี้ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมจะขอบคุณมากเลยนะครับผม ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวไปเชิญรับชมในเกมกันเลย ผิดแผนครับทุกคนคือผมอาจจะเล่นจะหา zanis แต่หาไม่เจอ แล้วพอดีว่าพอหาเจอปั๊บแม่งกลายเป็นว่าเอเลนดอร์เขาหยิบเอเลนดอร์ป่าไปแล้วไงซึ่งก็คือแบบเหลือแค่ตำแหน่ง offlane เนาะแล้วดูสภาพไปเจอฟอร์เรนโอ้โหชนะได้คือแบบโคตรเท่บอกเลยโคตรเท่ ปึ๊บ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  เอามาเอามาเอาเออสวย เจ็ดโดสวยอย่างเนี้ย skin นี้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
You have defeated an enemy.
หาแล้ว ลิงมาพอดี
Ally has been defeated.
มานี่มานี่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยวที่กูเงินงำสุดได้ไงวะเนี่ย
ตามข้ามาเลย
ใครจะไปสู้กับมึงฮัลโหล โอ้โห ลิงมาจากไหน
An ally has been defeated.
เรียบร้อย ปึ๊บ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 
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
เอาเหรอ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  เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรออย่าเจอ
Your team has destroyed a tower.
สกอร์มันก็ได้อยู่เนี่ย5-2เนี่ยไอ้เหี้ย
ตามข้ามาเลย
Enemy has been defeated.
ขอแล้วกันนะ มาแล้วฟาดไปหนึ่งที
skill ultimate ยังไม่พร้อม Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ข้าจะไม่ถอยกลับ แม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เรียบร้อยผ่านชิบหาย ไปละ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  ไอ้เชี่ยชนะเฉย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ดีมาก
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
มานี่ไปเอาเหี้ย มานี่มานี่มานี่โอ้โห เป็นไงจ๊ะ
You have defeated an enemy. Ultimate. Shut down.
มานี่มานี่ มานี่ มานี่มานี่มานี่ เรียบร้อย
ดีมาก
ไปแล้วไปแล้ว รอดได้อย่างไร เดี๋ยว ไปไหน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 จบแล้วเนี่ย ไปไหนไปไหนไปไหนอ้าวเฮียชนะเฉย ชนะเฉย ชนะเฉย เจอซาติกออฟเลชนะว่ะครับน้องๆ เหรียญเงินไฟเตอร์ว่ะ
แม้ว่าเอลฟ์จะอายุยืนยาว แต่เราทุกคนก็มีขีดจำกัด
ชนะได้ยังไงก่อน โอ้กูฆ่าเยอะพอๆกับป่าเลยวะ เยเด้อโอ้โหแต่ damage คือแบบน้อยสุดในทีมน้อยสุดในทีมแต่ฆ่าเยอะนะจะบอกให้ ไอ้เหี้ยฟอร์เรนสูได้ แรง S ไอ้เหี้ยโดนแรง F ตก ไอ้เหี้ย มันได้ด้วยเหรอ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ zanis เนาะซึ่งบอกเลยว่าตาเนี้ยที่เล่นเนี่ยก็ยังแปลกใจเหมือนกันว่าชนะได้ยังไงเนาะก็ ตัวมันคือเอามา offlane มันก็เราก็ลำบากนิดนึงอ่ะคือต้นเกมอ่ะมันค่อนข้างลำบากเนาะเราจะสู้ตัวพวกแบบ ผิวๆพวกฟอร์เรนเนี้ยลำบากแต่ late game นี่คือซัดทีเดียวก็น่าจะตายได้เนาะถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอช่ำมากเหมือนตานี้เนาะ ก็สนุกดีตานี้ชนะแบบงงๆ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกด like กด share กด subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม บ๊ายบาย